คนโสดชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะตั้งไทยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณค่ะ บางคนเพิ่งบาดเจ็บหนักในเรื่องของความรัก ตอนนี้คืออยากเริ่มต้นกับใครใหม่หรือไม่ ก็ไม่เชิงนะคะ ก็ จริงๆก็โดนมาสักขนาดนี้แล้วอะไม่กล้าที่อยากจะเริ่มต้นกับใครสักเท่าไหร่นะ แต่ในขณะเดียวกันก็มี บุคคลหนึ่งเข้ามาค่ะ เข้ามาอาจจะเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆคุณคอยปลอบใจคุณหรือรับรู้รับฟัง สถานการณ์ที่คุณเคยเจ็บปวดรวดร้าวในเรื่องความรักมาตลอดนะคะเขาก็อยู่ข้างๆคุณเนาะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เหมือนคุณเองอยากจะหนีจากคนรักเก่า ไม่อยากยุ่งไม่อยากวุ่นวายหรือไม่อยากคิดถึงเขาอยู่แล้ว แต่มันยังมาตำ คุณไปเห็นอะไรบางอย่างในทางโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็ตำตาตำใจรู้สึกว่ามันแย่มัน fail และคนรักเก่าก็เหมือนกับพยายามที่อยากจะเข้ามาคุยกับคุณนะคะ มาปรับความเข้าใจว่าที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรแบบไหน บางคนบางท่านเพิ่งเลิกกันหมาดๆแล้วเหมือนคนรักเก่าจะกลับมาขอโอกาส แต่ตอนนี้เหมือนคุณประมาณว่าอยากจะ ขอเวลาเพื่อดูแลความรู้สึกของตัวเองก่อน ยังไม่อยากยุ่งกับใครหรือยังไม่อยากสนใจเขาด้วยคนนี้ นะคะขอดูเรื่องคนรักเก่าคุณก่อน คนรักเก่าของคุณคิดยังไงอ่ะกับคุณตอนนี้เขาคิดอะไร โอ้โหเขาคิดว่าคุณเป็นบ้าน เหมือนกับว่า นอกเคยที่ไปนอกลู่นอกทางมา นั้นมันก็เป็นเพียงแค่ การไปนอกลู่นอกทางเฉยๆ แต่เขาอยากกลับมาหาคุณนะ แล้วก็ แต่ในขณะเดียวกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ น่าจะมีการวางอารมณ์กัน หรือบางคนวางมวยกันนะ อันนี้ไม่ควรนะ แต่หมายถึงว่ามีการแบบ ใส่อารมณ์ใส่กันน่ะ ตัวเขาเองก็เหมือนก้ำก้ำกึ่งกึ่งแต่เขาก็รู้แล้วว่าคุณดีที่สุด เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ เพราะความสัมพันธ์ที่เขาไปเจอมา มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เลย แล้วเขากำลังที่จะเลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น เพื่อที่จะกลับมาหาคุณ ทีนี้ดูความรู้สึกของคุณบ้างที่มีต่อความรักครั้งเก่าตรงนี้ ที่เขามาวนเวียนกับคุณ โอ้โห ชัดเจนมาก คุณเจ็บช้ำ มันเป็นเรื่องมือที่3มือที่4เข้ามานะ เอาเป็นว่าเป็นรักสามเศร้าคุณเจ็บช้ำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากให้อภัยเขาเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้มาดูกันต่อในเรื่องของคนใหม่ที่อยู่ข้างๆคุณคนนี้นะคะ เขาเหมือนแอบชอบคุณมานานแล้วนะ คนคนนี้แล้วก็พยายามที่จะเข้าหาคุณมาโดยตลอดนะคะ หาโอกาสจังหวะอยู่ ดูว่าคุณคิดยังไงกับเขาบ้าง อ้าว คุณก็เริ่มเปิดใจให้กับเขาแล้วแหละเนี่ยไม่ได้ปิดใจแล้วคุณก็มองด้วยว่าความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะไปต่อกันได้นะคะแต่ทำไมคุณยังถึงแบบ ดูยังไม่เปิดตัว เป็นเพราะอะไรโอเคชัดเจนมากเลยคุณกลัวอาถรรพ์กลัวจะเป็นแบบความรักครั้งเก่าคุณเลยแบบต้องไว้เนื้อไว้ตัวเนาะเป็นหงส์นิดนึงอะนะคะให้แบบ ความสัมพันธ์นี้มันค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยคุณกลัวนั่นแหละนะคะ อ่ะทีนี้ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับคนใหม่จะมีโอกาสได้พัฒนามากขึ้นกว่าเดิมได้พูดคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ นี่ได้พูดคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมเขาจะรู้ใจคุณมากขึ้นคุณจะรู้ใจเขามากขึ้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีแต่เรื่องดราม่าอยู่เหมือนกันนะคือ ตัวเขาเองมันจะมีช่วงที่เขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยว่างคุยกับคุณทำงานเยอะแล้วคุณก็ดันดาวลงไปอีกแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะเป็นเหมือนเดิมไหมอ่ะแล้วคราวนี้ก็เลยทำให้เกิดเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้ นะคะ แล้วก็เหมือนคุณจะไปรู้อีกกับอันนี้คนใหม่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันคนเก่า คนใหม่เนี่ยมีตัวเลือกเยอะหรือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างฮอตในองค์กรของเขาที่เป็นอยู่คุณก็เกิดความกังวลแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะเคลียร์กันได้ แบบเข้าใจแบบลงตัวแบบอาจจะไม่ได้พูดถึงปัญหานะแต่ว่า เจอกันแล้วมีความสุขปัญหาอื่นๆก็เลยมองข้ามไปนะคะส่วนเรื่องของความรักครั้งเก่าของคุณล่ะเป็นอย่างไรบ้าง เขาไม่ยอมไปไหนเหมือนกันนะคนรักเก่าคุณเนี่ยก็พยายามจะมาคุยกับคุณนะคะอยู่ตรงนี้บางท่านคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษเขาพยายามจะคุยกับคุณนะคะแล้วก็เหมือนกับ สร้างความมั่นใจให้กับคุณได้รู้ว่าเขาอะรู้สึกดีกับคุณแค่ไหนเนาะ นะคะตอนนี้ดาวมฤตยูยกไป ย้ายไปอยู่ใน ราศีเมษเรื่องความรักของคุณในเดือนนี้ก็เลยยังไปในทิศทางที่ดีอยู่นะ ตอนนี้นะคะคือเขาก็ต้องการคุณแหละคนรักเก่าของคุณอะ ทำไมเขาถึงต้องการคุณขึ้นมาล่ะ อย่างที่บอกแหละคิดได้แล้วว่าไม่มีใครดีเท่าเธอฉันไปเจอโลกมาแล้วแล้วฉันรู้สึกว่าโอ้มันไม่ใช่แล้วเธอคือคนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน นะคะขอดูสุดท้ายค่ะบริบทของความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไงสรุป1ใบความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงจะได้ตกลงปรงใจกับใครหรือเปล่านะคะ จะได้พูดคุยอะไรกับใครหรือไม่ The Tower เลยใบนี้แล้วไงต่อ ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนทั้งคนเก่าคนใหม่ยังจะอยู่ นะคะยังอยู่หมดเลยทั้งคนเก่าคนใหม่อยู่หมดเลยคุณอยู่ในบริบทที่เป็นฝ่าย ได้เลือกต้องใช้คำนี้ไม่ใช่ถูกเลือก หรือว่าไม่ได้เป็นช้อยที่กำลังจะถูกเลือกก็ไม่ใช่ คุณเป็นฝ่ายที่ได้เลือกบ้างแล้วนะคะแต่คุณยังไม่เลือก นะคะ ด้วยเหตุผลที่คนรักเก่าก็อยู่คนใหม่ก็พยายามจะทำคะแนนเนาะ แล้วก็ทำให้มีเรื่องเข้าใจผิดกันอีกนะคะ อ่ะทีนี้ดูกันต่อเลยนะคะ กับ คำแนะนำ เดี๋ยวดู message ให้หน่อยดีกว่า message หรือข้อความของคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับคุณเอาคนใหม่ก่อนนะ ไพ่ใบนี้ไพ่มีหน้าที่พยากรณ์แต่ไพ่ใบนี้ออกมาหมายถึงว่า บางเขาเองไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้เขาเหมือนจะ พยายามที่จะ เรียกได้ว่าอะไรพยายามที่จะ ป้องกันให้ความสัมพันธ์นี้มันไปถึงปลายทางให้ดีที่สุดอะประมาณนี้เขาไม่ชอบเรื่องที่มันต้องตกใจเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ หรือบางทีถ้าคุณเป็นคนภาวะที่เป็นซึมเศร้าอยู่ตอนนี้เขาเองก็รู้สึก อาจจะตกใจนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณแสดงอาการออกมาหรือว่าเครียดหรือว่าเหวี่ยงสวิงสวายหรือว่า เฟลอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเขาอาจจะอยู่ในบริบทที่แบบ มีอะไรคุยกันใช้สตินะประมาณนี้เขาไม่ชอบเรื่องตกใจอะพูดง่ายๆนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความคนรักเก่าของคุณอยากบอกอะไรกับคุณไหม The Lover ฉันรู้สึกว่าฉันรักคุณเหลือเกินแต่เป็น Lover แล้วก็ใส่ S เนี่ย เขารู้สึกว่าเขารักคุณมากเลยแต่ว่าดูแล้วเขายังคิดว่า เขายังไม่หยุดกับคุณจริงๆหรอกเนี่ยนะ ตัวคุณอยากบอกอะไรกับคนใหม่ค่ะ Page of Swords อ๋อ ดูดูกันไปก่อน ถึงแม้ว่าฉันจะชอบคุณมากแค่ไหนก็ดูดูกันไปก่อน คุณอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคนรักเก่าของคุณ <laughs> ฉันยังจำความรักครั้งเก่าสำหรับที่มีต่อคุณได้นะ แต่ไอความรักที่ไม่ดีที่คุณทำกับฉันฉันก็จำได้เช่นเดียวกัน โอ้โหมันขึ้นเป็นประโยคอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย <laughs> อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยนะจ๊ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนโสดค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะความสัมพันธ์ของคุณในตอนแรกอะ่ะเหมือนกับเป็นพรหมลิขิตเลยคุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่แบบ spark หรือว่าถูกใจตั้งแต่ทีแรกเลยไพ่ The Sun เป็นคนที่ถูกใจเข้ามาเลยหลังจากนั้นพวกคุณได้เริ่มต้นคุยกันนะคะได้ศึกษาแลกเปลี่ยนนิสัยใจคอซึ่งกันและกันซึ่งเขาเองก็มีนิสัยใจคออะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับคุณนะคะคุณทั้งสองคนได้ร่วมกันแก้ปัญหาชีวิตส่วนตัวนะคะเขาเองมีชีวิตปัญหาส่วนตัวคุณก็ไปช่วยเขาแก้ไขเป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันดีมากๆเลยนะคะจนวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเขาเงียบไปหายไป คุณไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรนะคะแล้วสุดท้ายคุณได้ไปพบเจอว่าเขายังมีปัญหาในเรื่องของอดีตคนรักเก่า อยู่แล้วก็บางคนบางท่านเขาเลิกคนเก่าไปแล้วแต่คนคนนี้มีปัญหาเรื่องทางอารมณ์หรือเป็นภาวะโรคซึมเศร้าหรือว่าความเครียดอยู่แล้วคราวนี้พอเขานึกถึงคนรักเก่าหรือมีเหตุการณ์มากระทบใจก็เลยทำให้เขาดาวความสัมพันธ์ของพวกคุณก็เลยเหมือนกับว่า มันไม่สุดสักทีด้วยเรื่องของอารมณ์ของเขา นะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณบ้างคะคนคนนี้ คุณเป็นเหมือนสายน้ำที่ไปชโลมความรู้สึกของเขานะ ให้เขาได้พบอะไรที่เป็นโลกใหม่เนาะ แล้วเขาก็รู้สึกดีมากเลย คุณคอย healing เขาเยียวยาเขาเนี่ย นะคะ ทำให้เขารู้สึกว่ามันเกิดความประทับใจ ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่านะคะ แล้วก็ เขานิ่งได้แล้วก็สงบได้เพราะคุณจริงๆ นะคะ เขามีความคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน เขาอยากให้มันดีที่สุดถึงปลายฝันถึงปลายทาง ไม่อยากให้มันล้มคลืนเหมือนก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ที่เขาเลิกกับคนรักเก่าอย่างรุนแรงมาแล้วอ่ะเขาก็คุยกับใครมาอีกหลายๆคน แต่ก็ไม่เคยสมหวังนะคนเนี้ยนะคะ เขาชอบคุณถึงขั้นระดับไหนแล้วอ่ะ หนึ่งไม้เท้า Ace of Bowls คือ Speak of Life คือ โอเค Spark of Life คือเขาเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าเขาชอบคุณแบบ คุณเป็นเหมือน อย่างที่บอกเป็นน้ำชโลมใจเป็น energy ที่ดีพลังงานบวก เขาชอบคุณและถูกชะตาคุณแต่ทีแรกเป็นความชอบจริงๆแต่เขายังอยากได้มันอีกได้มันเพิ่มหรือพลังงานที่ดีกว่านี้เพิ่มหรือว่า สถานการณ์ของความสัมพันธ์เขาต้องการอยากได้เพิ่มกว่านี้เพื่อให้แน่ชัดว่าเขาจะไปต่อกับคุณได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้มาดูต่อนะคะว่า ตัวคุณเองคิดยังไงกับบุคคลคนนี้นะคะ The Police Star คุณพร้อมที่จะช่วยรักษาเขาไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเครียดอะไรก็แล้วแต่คุณพร้อมที่จะให้อภัยเขานะเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันพลังงานที่คุณไป healing เขาไปเยียวยาเขานั่นแหละคุณได้รับพลังงานนั้นมามันฝังอยู่ในความรู้สึกคุณคือไปปลอบใจเขาแต่เราเครียดแทนนั่นแหละนะคะ คุณต้องการที่จะพูดกับเขามากกว่านี้หรืออธิบายความเป็นตัวคุณให้เขาฟังมากกว่านี้ อะไรทีนี้ยังไงต่อคุณคาดหวังกับความสัมพันธ์ตรงนี้มากแค่ไหน คาดหวังมากเลยนะเนี่ย คาดหวังนะ เนี่ยดูสิสองถ้วยอยากเป็นแฟนกับเขาอยากดูแลเขาอ่ะคุณคาดหวังค่ะคุณคาดหวัง แล้วก็คาดหวังจนถึงขั้นที่มีโอกาสที่จะแบบถ้ามันเสียใจขึ้นมาคุณก็ เสียเซลล์มากนะ นะคะ อ่ะทีนี้ดู แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหน่อยแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ Queen of Swords Green Woman โอเค ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ นี่ มันจะเหมือนกับคุณจะเริ่มได้เข้าไปในชีวิตของเขามากขึ้นไปดูแลเขาทุกอย่างเลยเป็นเหมือนแม่เป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนคนที่แบบสามารถดูแลเขาได้ทุกอย่างเลยนะคะแต่คราวนี้พอคุณก้าวเข้าไปดูแลความรู้สึกเขาจริงๆอ่ะ มันกลับมีปัญหาจุกจิกมากขึ้นกว่าเดิม นะคะแต่สุดท้ายแล้วไพ่ The Green Man และ The Green Woman แต่สองใบนี้นะในไพ่สำรับนี้แหละ นะคะเพื่อใครจะกลับไปซื้อตามนี้นอกเรื่องนะคะ สวยดีนะสำหรับนี้นะคะอ่ะ แล้วก็ พอหลังจากนั้นแล้วอ่ะเขาความที่แบบว่าความที่เขาเยอะ หรือความละเอียดอ่อนของเขาความดีของเขากลับทำให้พวกคุณทั้งสองคนเนี่ย เรียกได้ว่าเข้าใจกันมากขึ้นและบทสรุปสุดท้ายของไพ่ค่ะ แน่คุณทั้งสองคนจะเริ่มเข้าสู่การเป็น พันธะหรือพูดง่ายๆคือ จะมีบริบทที่ได้ขอเพิ่มสถานะกันจากสถานะไม่ชัดเจนเป็นแฟนนะคะ ความสัมพันธ์จะดีขึ้น นะ คือสถานการณ์ความสัมพันธ์จะคืบหน้าไปอีกก้าวหนึ่งนะคะ นะ บางคนถึงได้ ถึงขนาดตกลงกันเป็นแฟนนะ อย่างที่บอกอยู่ที่พื้นดวงชะตามันเป็นดวงทั่วไปนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่านะคะที่ เขามีอะไรเมสเซจอะไรอยากบอกคุณไหมคะคนคนนี้ เขาอยากบอกคุณว่าเขารู้ว่าที่ผ่านมาคุณแบกความทุกข์พร้อมกับเขามาตลอด เขาเห็นและเขารู้มาตลอด จริงๆเขาพร้อมที่จะสู้ปัญหา ไปกับคุณนะคือ ง่ายๆว่าเขาไม่อยากให้คุณเป็นคนไปแก้ปัญหาเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือไปฮิวเขาอยู่ฝ่ายเดียวช่วยเหลือเขาอยู่ฝ่ายเดียวเขาอยากให้คุณบอกเขาว่ามีอะไรที่เขาจะปรับได้ก็บอกพูดมาตรงๆเขายินดีรับ ความคิดเห็นนั้น คุณอยากจะบอกอะไรกับคนคนนี้ มันก้ำกึ่งเหมือนคุณจะ คุณเดี๋ยวเล่าให้ฟังงี้เป็นประโยคไปก่อนนะ คุณรู้สึกคุณอยากจะบอกเขาว่าฉันกดดันนะที่ฉันอยู่ตรงเนี้ยฉันรู้สึกว่าแต่ว่าในความกดดันนั้นฉันรู้สึกว่าฉันมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นละเอียดรอบคอบมากขึ้นนี่ไงมันเลยทำให้ฉันรู้สึกว่าเธอคือ number one ในความรู้สึกฉันเธอคือแสงสว่างเธอคือ the sun คือสิ่งที่เป็นประกายอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันอะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นและเติบโตขึ้นและมีความอดทนขึ้นจากสิ่ง นี้ที่เธอเป็น มันเป็นความสรุปเลยนะคุณรู้สึกกับเขาว่ามันเป็นความทรมานแต่มีความสุข อ่ะโอเคจ้ะ คำแนะนำของคุณหนึ่งใบกับเรื่องนี้ คุณเห็นไหมคุณควรสนุกสนานกับมันบ้าง ปล่อยใจสบายๆ ส่วนคำแนะนำของเขา balance อันนี้ไพ่ทำนายมากกว่า เขาจะเริ่มเข้ามา balance เข้ามากลมเกลียวกับคุณอะพูดง่ายๆ เขาจะเริ่มเข้ามา เข้าใจคุณมากขึ้นเดี๋ยวเขากำลังจะทำ นะคะ หรือถ้าเขายังไม่ทำไพ่ก็บอกให้เขาทำซะ นะคะคือต้องเข้าใจถึงความสัมพันธ์ที่มันต้องเริ่มต้นจากการเห็นอกเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายหรือให้คุณให้ไพ่แนะนำว่าให้เขา เปิดโอกาสให้คุณพูดถึงความรู้สึกภายในใจหรือว่าให้แสดงการกระทำอะไรบางอย่างออกมาให้สุดก่อนแล้วค่อยคุยแล้วค่อยบอกคุณว่าอันนั้นควรทำอันนี้ไม่ควรทำเปิดโอกาสหรือเปิดช่องให้คุณได้แสดงความเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละไพ่อยากจะแนะนำเขาแบบนั้นนะคะอ่ะโอเคค่ะประมาณนี้เลยสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนมีคู่นะคะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณก็คือไม้เบื่อไม้เมามากเลย ต้องใช้คำนี้จริงๆ นะคะคือเหมือนกับแบบนิดหน่อยๆก็เอะอะนะคะแบบอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ จังหวะไม่เคยตรงกันตลอดเลยเวลาคุยกัน นะคะคุณคิดอย่างนั้นเขาคิดอย่างนี้นะคะเหมือนอีกฝ่ายพยายามที่จะลุกขึ้นมาควบคุมอีกฝ่ายนะคะขุดเรื่องเก่าๆมาพูดมาว่ากันนะคะมีแต่เรื่องเดิมๆเนาะสถานการณ์เดิมๆที่เกิดขึ้นนะคะมาว่ากันไปว่ากันมาแล้วก็ บางคนนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกบางท่านตั้งครรภ์แล้วก็ กำลังมีน้องหรือว่าเพิ่งคลอดลูกหรืออะไรอยู่อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ทะเลาะกันอีกนะคะในเรื่องของบุตรเรื่องของบริวาร บางคนบางท่านเพิ่งทะเลาะกันเหตุเกิดเมื่อนานคือแบบเขาอาจจะกลับบ้านดึกแล้วก็ มีเหวี่ยงมีวีนใส่กันอย่างนี้อีกนะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้อย่างที่บอกมันเป็นปัญหาจุกจิกมากเลยบริบทที่แบบจุกจิก จุกจิกสุดๆนะคะ แล้วก็มันมีในบางกรณีบางคนที่เหมือนกับถึงขั้นเคยจะเลิกลากันไปแล้วหย่าร้างแต่สุดท้ายก็กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่แต่อยู่ด้วยกันก็ยังจุกจิกเพราะปัญหาเดิมๆไม่เปลี่ยน นะคะ ทีนี้ดูกันต่อนะคะว่าความคนรักของคุณ คิดยังไงกับคุณคะ เขาอยากจะบอกคุณว่ากี่ทีที่เลิกกันไงก็ไปไหนไม่พ้นหรอก ไปทุกทีไปไหนไปไหนทีไรก็ไปไม่เคยรอดเขายังมีความรักให้กับคุณอยู่นะคะแล้วตอนนี้เหมือนกับประมาณว่าแบบ ฉัน เอาใจดีสู้เสือเหมือนกับว่าถ้าคุณจะแบบ เบี่ยงเบี่ยงวินวีนอะไรใส่เขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ หรือว่าถ้าเขาเป็นคนเหวี่ยงวีนเขาก็จะบอกว่ามันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบให้อภัยฉันเถอะนะคะ อ่ะทีนี้ดูตัวคุณคิดยังไงกับคนรักของคุณบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เหมือนคุณคิดแต่เรื่องอนาคตของตัวเองอะแล้วคุณเหมือนก้าวเดินไปเพียงคนเดียวอะจนลืมคนรักของคุณไปในชั่วบางขณะเหมือนกันนะเนี่ย นะคะ เหมือนอยากจะแบบ แล้วคุณรู้สึกว่าบางทีคนรักของคุณแบบเหมือนกับ อันนี้ต้องพูดตรงๆว่าเหมือนคุณด้อยค่าแฟนคุณเหมือนกันนะ คนรักของคุณนะว่าแบบเขาทำไม่ได้ เขาทำอะไรไม่ได้ เขาทำอย่างนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย ในบางครั้งบางคราวนะ Six of Bows ใช่คุณมีเป้าหมายมากๆสำหรับตรงเนี้ย แล้วคุณเหมือนคุณพยายามจะดึงแฟนคุณอะให้มีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกับคุณ นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้ หรือสร้างความมั่นคงมากกว่านี้นะคะ ทีนี้ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ พวกคุณจะได้คุยกันในเรื่องของ บางคน สถานการณ์ของความสัมพันธ์ต้องบอกงี้ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น Wheel of Fortune จะเกิดเหตุการณ์มีทะเลาะกันพูดแทงใจดำกัน เรื่องเก่ายกมาอีกแล้วนะคะ แล้วคราวนี้ก็จะแบบว่าห่างกันเงียบใส่กันนะคะ แต่สุดท้ายจะมีผู้ใหญ่มาไกล่เกลี่ยนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ชายมาช่วยไกล่เกลี่ยความไกล่เกลี่ยโทษทีนะจ๊ะ หมอชัยใส่เหล็กดัดฟันนะพูดไม่ค่อยชัดนะ ขออภัยมากๆเลยนะ ก็ เขาก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่จะพยายามจะเข้ามาไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้ให้กลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วสรุปสุดท้ายความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ คนมีคู่ จบที่ทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกแล้ว นะคะ บางคนถึงขั้นแบบ โวยวายใส่กันแล้วก็บ้านแตกเลย อันนี้ในบางคนบางท่าน แต่ว่ามันก็มีการรุนแรงทะเลาะกันรุนแรง แล้วก็ต่างคนต่างเงียบ อยู่คนละมุม อยู่คนละมุม หรือว่าไม่คุยกัน เลย แต่ก็ไม่ถึงขั้นถึงขนาดเลิกลานะ ขนาดมีคนมาช่วยไกล่เกลี่ยแล้ว นะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ ถึงมีคนมาช่วยไกล่เกลี่ยแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นถึงเลิกลานะคะ ก็ยังมีการพูดคุยติดต่อกันอยู่ แต่แค่ห่างกันสักพักหนึ่ง นะคะ ขออีกใบได้ไหมสุดท้ายแล้วเดอะซันโอเค ไม่มีเกณฑ์เลิกลาหรอก แต่ทะเลาะกันใหญ่เลยเดือนนี้ทะเลาะกันมาก แต่สุดท้ายแล้วดวงชะตาก็จะพาพวกคุณกลับมาเป็นคู่กันอีกเหมือนเดิมไพ่ The Sun จบที่ The Sun นะคะ อ่ะโอเคค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ คนมีคู่นะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ การงานชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ ใครหางานอยู่ แต่เป็นงานที่อาจจะไม่ ถนัด สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เนี่ยได้เริ่มงานใหม่นะคะ แล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของกิจการมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องคนใหม่เข้ามามือดีเข้ามา หรือหุ้นส่วนนะคะ จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าผิวขาว เข้ามา แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้วก็ทำให้เรียกว่าอะไรนะ ทำให้งานของคุณลื่นไหลไปได้มากกว่านี้ ใครที่มีงานอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่ได้จ็อบใหม่ๆเข้ามาเป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วย แล้วก็ท้าทายฝีมือของคุณ แล้วคุณจะสามารถทำมันได้แบบประสบความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่าท้าทายฝีมือของคุณนะ แต่มันจะทำได้อย่างดีเยี่ยม มีโอกาสได้ชื่อเสียงเครดิตจากงานที่คุณทำตรงนี้ นะคะ ข้อควรระวังก็คือคุณอาจจะมีการปะทะฝีปากกับคนข้างนอกบ้างคนหรือลูกค้าหรืออะไรบ้างก็ต้องระวังนิดหน่อยนะ แต่เป็นการพูดคุยกันเจรจากันแบบไม่ได้ด่ากันรุนแรง แต่แค่ พูดกันด้วยสภาวะของ ผู้มีปัญญาผู้เป็น ผู้ปัญญาชนแล้วต้องใช้คำนี้ เป็นปัญญาชนกันแล้ว แต่อาจจะมีคำพูดเชื่อเฉือนของงานหรืออะไรบางอย่างเข้ามา แต่ก็จะสำเร็จ นั่นแหละ การเจรจาจะสำเร็จผ่านไปด้วยดี ส่วนเรื่องการเงินนะคะ มีโอกาสจะมีโชคเข้ามาทางด้านการเงิน แต่คุณต้องเลือกระหว่างความดี ความถูกต้องกับเรื่องซิกแซก นะ แล้วคราวนี้การเงินของคุณก็โฟลว์นะคะ มีเงินใช้ มีเงินจ่ายนะคะ แต่ก็จะมีเงินที่เลื่อนรั่วไหลออกไปบ้าง ภาษีสังคมอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ แล้วก็ เด็กๆมีเกี่ยวกับเสียตังค์ให้เด็ก บุตรบริวาร แล้วก็เดี๋ยวนะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ ให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางน้ำนิดนึงนะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ใครที่ขึ้นรถโดยสารลงเรืออะไรก็พยายามใส่ชูชีพ ในช่วงเดือนนี้นะคะอ่ะก็ประมาณนี้นี่คือสัญญาณที่จะเข้ามา หรือถ้าอย่างนั้นอ่ะคุณก็ทำ ไปปล่อยสัตว์อ่ะทำบุญโดยการไปปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยนกทำบุญเข้าไว้นะคะ ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยนกทำบุญลงศพนะคะ ก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือผ่อนผันให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีได้จากชนก็กลายเป็นเฉียวได้ประมาณนี้ นะคะ แต่ก็เดี๋ยวนะ ไม่ถึงขั้นรุนแรงหรอก เพราะตัวคุณเองเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่มาดูคลิปแป้งเนี่ย คุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านเข้ามาได้ดูคลิปเนี้ยคุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีคุ้มครองนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะ อ่ะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ การเงินการงานของคุณนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ